สวัสดีค่ะ แม่นานาจะชวนเพื่อนๆมาปลูกกระเทียมกันค่ะ ก่อนอื่นเตรียมกระเทียมนะคะ และห่อด้วยผ้าเปียกค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ วัน เพื่อนๆต้องรดน้ำผ้าทุกวันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าแห้ง ควรปลูกกระเทียมห่างกันประมาณหนึ่งคืบนะคะ และการปลูกกระเทียมนั้นไม่ต้องการน้ำมากค่ะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะคะ นี่คือหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปค่ะ สองสัปดาห์ผ่านไปนะคะ อัตราการงอกของกระเทียมก็จะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการปลูกกระเทียมนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ วันนี้แม่นานาลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย